ฝากไปถึงเด็กน้อยผู้ชมวัยรุ่นหยังอย่ามาหาลองของลองหยังเฮ็ดบ่ดีเด้อ
แมน เบิ่งข้างหลังไงเด้อเบิ่งข้างหลังไงเด้อ
เออไม่ต้องพูด
โอ้ยมันแหลก
แล้วโตนคนซักผ้าเปื้อนเลยนะ เสียงยัง ได้ยินบ่
จริงเหรอ
อ้าวบ่มีรถเลย หนังไปตัว
โอ้ เดินเบิดหามเอ้ยบ่
ขอโทษเชฟเหยียบไม้
โอ้ย
นี่มองนี้ละ
โอ้ยแต่ละหม่องเนาะ
มองนี้หันไปนี่ ของจริง
เอากูอีกแล้วบักเสบเอ้ยบักเสบ
ไปเฮ็ดกับข้าวกันดีกว่า สวัสดีครับเชฟตามครัวเถื่อนครับเฮ็ดกับข้าวที่ไหนก็ได้ที่บ่แม่นครัวครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ภาษาครับ <laughs> หรือว่าเชิงตะกอนนั่นบ่มื้อใส่มื้อนี้ขอเสนอเมนูปลาคอย่างเกลือครับการหมักปลาบ่มีหยังหลายครับมีตะไคร้ใบมะกรูดยัดปากลงไปที่สำคัญคือเกลือแล้วก็แป้งสาลีนะครับให้มันเกาะกันดีนะครับมื้อใส่ทุบตะไคร้
มา
มาขัวเทแป้งกับเกลือลงไปนะครับ เข้ากันยัดปากเลยบ่
ยัดปากให้ขัวเลยบ่
ยัดปากปลายัดปากได้เป็นแย่ดากเด้ตบปลานั่นหมด3คนเลยบ่
ยัดปากปลา ใช้ใบมะกรูด
ดีด
เอ๊
ี
ใส่เข้าไปเลยใส่ไป
โอ้ยใส่นี่ก่อนนี่เนาะต้องถึงมือเสพอยู่เลยเลยเอายัดลงไปอันนี้คือวิธีการทำนะครับไม่ดราม่านะครับท่านผู้ชมนะครับคลุกเกลือ นี่เกลือกับน้ำตาลแน่เกลือกับบักพริกแน่เกลือกับแป้งฮะแป้งกับเกลือ
แป้ง นะ อืม
โอเคได้ละใส่เกลืออีกเบิ้งเกลือมันขึ้นหน่อย
ถูกแล้ว 5บาท10 บาทก็เอาไป
ขยันเหรียญนะเขาบอกหัวดอก
อืม อืม
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ไม่นะไม่นะ
ป่าแป้งป่าแป้งเกลือปลาเรียบร้อยแล้วเอาล่ะกันทีเอาให้มันได้หวยบ่เรื่องใดนี่ครับแล้วนะครับผมใส่มือใส่ผมนำไปใส่เตาเลย
สิ่งนี้มาเสร็จ
ใส่เลย
เกลือเลย ให้มันเบิดไปหยังอ่ะเหลือไว้หยังมันจะเข้ม
เหลือไว้ยังมันจะเข้ม
เหลือไว้หยังมันจะเข้ม
ไปย่างเฝ้ามันนี่เฝ้านั่นละ
ย่ามได้กับเฝ้าย่ามได้กับเฝ้า
เป็นแต่อยู่โดนบ่ละหมองแต่ละหมองนะ
ไปเฮ็ดแต่ละหม่องก็โอ้โห
นั่นละโอเคครับ
เกลือ
พี่น้องระวังขาปลาสุกครับเราจะมาเฮ็ดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
สูตรน้ำจิ้มผมนะครับสีมีบักถั่วตัดพริกกระเทียมของสีเกตเท่านี้แหละแล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลบักพร้าวนะครับ
ที่ขาดไม่ได้ข้าวปุ้น ตอนนะ
ข้าวปุ้นอยู่ใส่อีกข้าวปุ้นโอ้ยข้าวปุ้นมันกระส่วนข้าวปุ้น
นี่ เลย อ๋อบ่อ๋อยังบ่ฮอดแม่นบ่
อีกแล้วบ่
ต้อง
กรึบ
แก้วเป๊กไปใส่ไหม
เอามาหยอดตาสมบัติสำนัน
แก้วเป๊กไปใส่ไหม
โอ้ย
สปอนเซอร์
พริกแห้งครับ พริกสดครับหากผักชีอย่าไปทิ่มนะครับแนวแสบใส่ลงไปมือขวายองเอาแหลกๆเด้อบ่ต้องแกะขวนะครับเพราะว่าเปล่าผักถั่วตัด ใส่ลงไปครับการปรุงรสนี่ก็มีน้ำปลาครับน้ำตาลชูรสปรุงรสตามใจชอบพี่น้องเลยครับมักแบบใดเข้มนัวหวานแต่หลักๆสิใส่ซ้ำนี้นะครับ ปลาสุกลงไป
ย่างวังหัน
ใจเย็นใจเย็น
ว่าเอาไปใส่ด้วยเนี่ย
กินเป็นจุเลยเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวน้ำจิ้มใส่ก่อน
สำคัญทิมให้เป็นที่มาหมองใดก็สร้างต้องรักษาความสะอาดแลกละไปมุกวะนี่แลกละบ่
แหลกแล้ว แหลกแล้ว
พริกแหลกละบ่
ใจผมเนี่ยแหลกแล้ว
แหลกใจผมแหลก
จังหน่อยนี่เดี๋ยวจะได้ต้มน้ำให้เรากินนี่
น้ำยังอ่ะ
น้ำซ่า
เออน้ำซ่า
น้ำซ่าเลยบ่ป้ามันถือกฎหมายเหรอ
น้ำ
น้ำ
ป้า
ยอดชายอด
ชา
อ๋อช
ชา
น้ำชา
เขียวไง
า
แต่ว่าน้ำชาเนี่ยเรากินได้เลยแม่นบ่
ชาหยัง
ชาเขียวอ่ะ
กัญชานี่แหละ
แม่นบ่เออเขากินได้นี่ว่ามันถือกฎหมายเหรอ
เขามีขายตามท้อง
เออ
เออแม่น
ตลาด
อ๋อ
มันถือกฎหมายแล้วครับเครื่องนึงพี่น้อง
แล้วอีกเครื่องนึงก็คุกบ่
โอเคครับอันนี้คือบักพริกกระเทียมถั่วตัดหากผักชีเนาะโขกได้แล้วนะครับใส่ถ้วยครับ ข้ออ่อนเกิน เดี๋ยวอันนี้คือแหลกเหรอมันบ่นี่หากผักชียังเป็นตอนอยู่ไหมกล้องเบิ้งมือสโมกผมเลยโพดิวผมเลยนี่ซูดป่ะล่ะเดี๋ยวว่าซูดป่ะล่ะบอกเลยว่าของแท้
อันมีควันหมองไหนหมองหันตรงมีเหล้าเด้อ
มื้อนี้ตะกร้องเขาไปจับทหารผมภาวนาสาธุให้มันได้ใบแดงผมอยากให้มันไปรับใส่นายก หยอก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 ว่าเป็นยังมีหมูอยู่ไปสามคนนี่แหละ
เพิ่งจะ EP 4นี่ก็เอาแล้วนะตากล้องนี้เพิ่งได้ใบดำมาปุ๊บปล่อยมุก
ปล่อยมุกสบายใจ
ไปมุกเลย สบายใจ
อุตส่าห์ไปสอบถามคนเดียว
เบิ่งข้างหลังไงเด้อเบิ่งข้างหลังไงเด้อ
ไม่ต้องพูดนี่นะครับโคกแรกครับจัดไปแฉบดากอีกแล้วคือการปรุงรสนี่บ่มีหยังหลายครับที่สำคัญคือสู้รส เสียบบ่เสียบอยู่ที่สู้รสนะครับเข้าได้นะครับสปอนเซอร์ใส่น้ำตาลมะพร้าวครับใส่ลงไปมากหวานก็ใส่หวานครับผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ใส่ครับ
ผงนัว มันมีหยังตะกล้องก็คือสิเห็นก่อนเฮาอยู่ดอก
ฟ้าวเบิ่งป่าเด้อมือซ้ายเด้อจะบีบปักนาวหลายปลาใหม่เด้อน้ำอยู่ใส่มีแต่เม็ดตุ่นล้วนเลยสงสัยจะเป็นมะนาวพันเม็ดแป้งนัวครับใส่ลงไปอันนี้ยังบ่มีโลโก้นะครับ สูตรผมสิใส่รสดีแน่หน่อยนึงแต่งให้รสชาติมันเสริมขึ้นมา ใส่ไปหน่อยนึงน้ำปลามาบุกวะ
อันนี้ก็บ่มียี่ห้อ
น้ำปลานะครับยังบ่มียี่ห้อสามารถ
สามารถ
เข้าได้
เข้าได้ เอาละ
โอเคคือการเฮ็ดของเขานี่บ่ตายโตนะครับสามารถเฮ็ดได้เบิดบ่ว่าเฮาสิใส่หยังก่อนสิใส่หยังหลังกินได้คือเก่ามันอยู่ที่การรับรสของแต่ละคนมันบ่มีผิดบ่มีถูกได้สำหรับคนที่เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนะครับ
ว่าการรับรถนี่คือต้องไปรับอยู่ศูนย์แม่นบ่
ปลาสุกแล้วครับอ่ะได้แล้วไป
ก็ได้เลยนะ
เฮ้ยฮะ
โอ้ยยังบ่แหลกดีเลย
แล้วโตนคนซักปากมันเปื่อนเลยนะ ได้ยินบ่
จริงเหรอ
มันก็บ่มีรสด้วยล่ะน้ำกระเทียมดองครับมันจะได้บ่แข็งแห้งนะ เบิ่งเทไปชิม
คือได้ โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเกือบไปได้เลยเกือบจระเข้ฟาดหางแล้ว
คำแรกนะสัมผัสได้ถึงหยังบ่ฮู้วะ
ความนัว
สุรสล้วนๆเลย <laughs> ว่าบ่หมู่มีพี่นี่ดอกเบิดสุรสเนี่ยได้แล้วล่ะ แซ่บ
หาที่หมองนี้มันก็เงียบดีเนาะเชฟเนาะ
มองดีๆเฮาก็บ่ไปกันดอก
เขาเอิ้นอีหยังนะหมองนี้นะ ที่ปราสาท
เชิงตะกอนเผาศพ
ของหมู่บ้านเนาะ
ของหมู่บ้าน
บ่มีวัดเนาะ
บ่มีวัดฝากไปถึงเด็กน้อยผู้ชมวัยรุ่นยังอย่ามาหาลองของลองหยังเฮ็ดบ่ดีเด้
แมน แมนครับ
มื้อนี้เชฟตั้งใจมาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง เป็นคอนเทนต์นะ เนี่ยกูกำลังบิวให้มันร้อนเลยโทรศัพท์ตากล้องกูเข้าซ้ำแสบตายแม่งเลยฝีมือเชฟตามนี่บ่เคยตกเลยวะนี่นะครับแล้วครับน้ำจิ้ม
สุดยอดอีหลี
รับประกันความนัวโอเคพี่น้องเดี๋ยวถาปลาคอผมตัวก่อน
เสียงมันแม่นคือแสงไฟแหม
ให้มันไกลๆบ่
แม่นบ่ คือเบิ่งไกลๆบ่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
โซเลียยังกันนี่มาเบิ่งปลาเปียงสุกแล้วโดนกันนี่กูว่าสิได้กันได้สองคนนี่
บ่ เห็นแสงไฟซื่อๆถาม
ความเป็นพี่เป็นน้องนี่ไปหาเฮ็ดสิมันสิแนมหน้ากันบ่ติดใจบ่โอเคเดี๋ยวไปจัดจานนะครับพี่น้องหลังจากที่เฮาถ่าปลาไปโดนตอนนี้ปลาเฮาก็ได้สุกแล้วครับนี่ปลาคอย่างเกลือนะครับนี่ก็คือน้ำจิ้ม
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งจ้ะ เจ้าเบิ่งจ้ะ
น้ำจิ้ม
สูตรพิเศษขั้นตอนต่อไปเป็นการซิมครับการกินของเฮาอ๋ออันนี้มาว่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะ
ทุกคนสังเกตแล้วนะ EP ใดกินได้เซฟแมงกินคนแรกก่อน
ถูก เป็นเรื่องปกติ
ขาดบ่ได้
ครับได้อันนี้เป็น
ข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้น
เส้นข้าวปุ้น น้ำจิ้มครับ เอาเลยครับ จัดผู้ชายผู้หัวจัด
คิวแล้วจากที่รอมันโดน โดด
อันนั้นของเซฟ
ของเขา
แสบตายแมงครับปะพอซิมฟังเมื่อรุ่นนี้โดนละอย่าเบิ่งตอนเด็กๆเด้หิวข้าวเด้แต่ว่าที่กินอยู่บ้านเด้ออย่ามาเลยเด็ดขาด
ควรที่ทำกินอยู่บ้าน
แต่ว่าพ่อเฮ็ดอยู่บ้านบ่ได้
บ่ได้
มันผิดคอนเซปต์เชฟตาม
มันบ่แซ่บเนาะอยู่ในป่าในดงไปแซ่บขนาด
บ่แซ่บจังใดใส่เป็นซองสุรสเนาะ
นี่นะครับปลาข้อย่างเกลือ
เอาละ
หิวแล้วสิตากล้องกูอ่ะ
ขอสามคำให้กับเมนูเนี่ยนี่แน่มือใส่
มีเข่าบ่
<laughs> มือขวา
รอยจึงฮู้
มึงก็ต้องบอกว่ามีน้ำ
อ๋อมีน้ำบ่
โอเคครับ
ไม่ควรประจำเลย
บ่จำจักเทื่อก่อนสิปิดคลิปก่อนสิจากลากัน
ขอบคุณผู้ซอยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านให้ความร่วมมือเฮานะครับอันนี้ตรงนี้คือเป็นที่เผาศพนะครับบ่มีวัดเพราะว่าเป็นหมู่บ้านน้อยๆ
แม่นตอนนี้สถานที่นี่ไฟบ่ทันถึง
แมน
น้ำบ่ทันมีท่านผู้ใดที่มีจิตศรัทธาอยากเฮ็ดบุญทักมาทางเพจก็ได้ครับ
ครับทางเพจเชฟตามครัวเถื่อน
เชฟตามครัวเถื่อนเราจะเป็นสื่อให้เป็นสะพานให้เพื่อคนอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งเสียงเนาะเพราะว่าตรงนี้มันก็เก่าแล้ว
เผื่อจะ
อยากทำนุบำรุงอยากเฮ็ดบุญเพื่อสร้างอันนั่นนี่นู่นเนี่ยเพราะว่ายังขาดเหลืออีกหลายอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ใช้ร่วมกันของหมู่บ้านบ้านหนึ่งแต่ว่ามันเก่าแล้วมันทรุดโทรมแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าผู้ใดอยากเห็นบุญก็นี่นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ตรงนี้นะครับ ทักมาเลยทางเพจเชฟตามครัวเถื่อนนะครับ
ครับผม
โอเคครับสำหรับ EP นี้ปลาขอย่างเกลือไปแล้วครับบ๊ายบาย อยู่หนังไปตัว
เดี๋ยวฝากติดตามรายการเชฟตามครัวเถื่อนทางช่อง ThibaanChannel ทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปน้ำเนย